มาต่อจากคลิปก่อนหน้านี้ของเรื่อง พลังแห่งจักรวาลที่ซ่อนอยู่ในใจเรา บทที่ 2 และ 3 บทที่ 2 จิตใต้สำนึก โรงงานผลิตความจริงของชีวิต หลายคนไม่รู้ว่าเบื้องหลังการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน ถูกควบคุมโดยสิ่งที่เรียกว่า จิตใต้สำนึกมากถึง 95% สิ่งที่เราคิดซ้ำๆ เชื่อซ้ำๆ จะถูกบันทึกลงไปในโรงงานแห่งนี้ และเมื่อเวลาผ่านไป จิตใต้สำนึกก็จะผลิตผลลัพธ์ออกมาในชีวิตจริง โดยที่เราแทบไม่รู้ตัว 2.1 ความเชื่อฝังลึกที่เรามองไม่เห็น ลองคิดดูว่า ถ้าคุณเคยถูกบอกว่า เงินเป็นสิ่งสกปรก จิตใต้สำนึกก็จะบันทึกความเชื่อนี้ และเมื่อคุณโตขึ้น ต่อให้คุณอยากรวยแค่ไหน คุณก็อาจเผลอทำลายโอกาสของตัวเอง เพราะลึกๆ คุณไม่อยากสัมผัสสิ่งที่คุณเชื่อว่า สกปรก ในทางกลับกัน ถ้าคุณถูกปลูกฝังว่า เงินคือเครื่องมือสร้างประโยชน์ คุณก็จะมองหาโอกาสที่จะใช้เงินเพื่อช่วยเหลือคนอื่น พร้อมกับดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาโดยธรรมชาติ 2.2 วิธีรีโปรแกรมจิตใต้สำนึก การเปลี่ยนแปลงชีวิตจริง ๆ ต้องเริ่มที่การรีโปรแกรมความเชื่อในใจเรา การใช้คำยืนยัน หรือ affirmation พูดประโยคสั้นๆ เชิงบวกซ้ำๆ เช่น ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันมีคุณค่าและพร้อมดึงดูดสิ่งดีๆ เมื่อพูดซ้ำทุกวัน สมองจะค่อยๆ จัดโครงหน้าประสาทให้สอดคล้องกับประโยคนั้น การสร้างภาพในใจ ลองหลับตาและนึกภาพว่าคุณกำลังใช้ชีวิตที่คุณอยากมี เช่น บ้านที่สงบ งานที่คุณรัก หรือครอบครัวที่อบอุ่น สมองไม่แยกแยะระหว่างความจริงกับจินตนาการ และจะทำงานเพื่อหาหนทางให้คุณไปถึงภาพนั้น การเปลี่ยนสภาพแวดล้อม ถ้าคุณอยู่ท่ามกลางคนที่มองโลกในแง่ลบ คุณก็จะถูกโปรแกรมให้เชื่อว่า โลกเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่เต็มไปด้วยความหวัง คุณก็จะได้รับพลังนั้นโดยไม่รู้ตัว บทที่ 3 พลังงานมนุษย์กับสนามแม่เหล็กจักรวาล คุณรู้หรือไม่ว่า ทุกครั้งที่เราคิดหรือรู้สึก เรากำลังปล่อยคลื่นพลังงานออกไป นักวิทยาศาสตร์ตรวจวัดได้ว่า หัวใจและสมองของเราส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาตลอดเวลา และคลื่นนี้สามารถประสานหรือตีกันกับพลังงานของคนรอบตัวได้ 3.1 ทำไมบางคนอยู่ด้วยแล้วรู้สึกดี บางคนเราเพิ่งเจอครั้งแรก แต่กลับรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ขณะที่บางคนแม้ยังไม่พูดอะไร เราก็รู้สึกอึดอัด นั่นเพราะพลังงานของเขาส่งสัญญาณบางอย่างออกมา และจิตใต้สำนึกของเราก็รับรู้ได้ทันที นี่คือเหตุผลว่าทำไมการรักษาพลังงานของตัวเองให้สะอาด และสูงจึงสำคัญมาก เพราะเราจะดึงดูดคน และโอกาสที่อยู่ในระดับพลังงานเดียวกัน 3.2 ระดับพลังงานตามทฤษฎีจิตวิทยา ดร.เดวิด ฮอว์กิน ได้เสนอแนวคิดเรื่องแผนที่ระดับพลังงาน โดยแบ่งอารมณ์มนุษย์ออกเป็นระดับ เช่น ความอับอาย เท่ากับพลังงานต่ำ ความโกรธ เท่ากับสูงขึ้น แต่ยังเป็นลบ ความกล้า เท่ากับจุดเปลี่ยนที่เริ่มสร้างชีวิตใหม่ ความรัก เท่ากับพลังงานสูงที่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง ความสงบ เท่ากับจุดสูงสุดที่สอดคล้องกับจักรวาล เมื่อเรายกพลังงานของตัวเองขึ้น สู่ระดับความรักและความสงบ เราจะดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องเข้ามาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ 3.3 วิธีเพิ่มพลังงานประจำวัน เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความกตัญญู จดอย่างน้อย 3 สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในชีวิต แม้เป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น ขอบคุณที่วันนี้ ยังหายใจได้ พลังขอบคุณคือคลื่นที่จักรวาลชื่นชอบที่สุด ดูแลร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายเบาๆ ดื่มน้ำสะอาด กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เมื่อร่างกายมีพลัง จิตใจก็จะมีพลังตาม อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เดินเล่นในสวน ฟังเสียงนก หรือมองท้องฟ้า สิ่งเหล่านี้ช่วยรีเซ็ตพลังงานของคุณให้กลับมาสดใหม่ สรุปบทที่ 2 และ 3 จิตใต้สำนึกคือผู้ควบคุมชีวิตเงียบๆ ที่เราต้องรีโปรแกรมใหม่ พลังงานของเราส่งผลต่อสิ่งที่เราดึงดูดเข้ามาในชีวิต เมื่อเรายกพลังงานขึ้นสู่ระดับความรักและความสงบ เราจะเปิดประตูสู่โอกาส ความสุขและความมั่งคั่ง